สุดครับจากคุณจักรเพชร กุนทองรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
เชิญครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านครับบรรยากาศที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวการเคลื่อนไหวของกลุ่มคณะราษฎรในวันนี้ต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มอลังการกลางห้าแยกลาดพร้าวเลยทีเดียวครับเพราะว่าวันนี้จะได้ว่าวันนี้ครับมีการจัดตั้งเวทีขนาดใหญ่อยู่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวโดยมีการจำลองบรรยากาศของห้องพิจารณาคดีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ออกบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยชี้ให้นายกลุงตู่อยู่ต่อโดยไม่ขัดคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอยู่ในบ้านหลวงนะครับซึ่งในวันนี้ครับแกนนำก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนการขึ้นมาปราศัยโดยแกนนำหลายคนครับก็แสดงความเห็นว่าไม่รู้สึกแปลกใจครับรู้สึกเฉยๆและทิศทางการวินิจฉัยในวันนี้ก็เป็นไปตามความคาดหมายเนื่องจากเชื่อแล้วว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะไม่ชี้ขาดและนายกลุงตู่จะรอดพ้นจากคำวินิจฉัยในวันนี้ครับซึ่งการต่อสู้เรียกร้องของกลุ่มคณะราษฎรและแนวร่วมผู้ชุมนุมนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปเนื่องจากพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในอุปสรรคของการพัฒนาประชาธิปไตยเท่านั้นเองแต่ผู้ชุมนุมครับยังคงมีหน้าที่มีเป้าหมายในการเดินหน้าเรียกร้องตามข้อเรียกร้องสามข้อที่ให้มีการปฏิรูปตามที่เคยเรียกร้องไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในวันนี้ครับผู้ชุมนุมนั้นส่วนใหญ่มาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงก่อนพบค่ำแล้วนะครับซึ่งบรรยากาศในวันนี้ครับทุกคนนั้นกำลังรอแกนนำคนสำคัญที่จะขึ้นปราศัยในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศช่วงเย็นตามเวลานัดหมาย สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้มวลชนกลุ่มราษฎรครับได้ตั้งเวทีขนาดใหญ่ตกแต่งให้คล้ายบรรยากาศของการพิจารณาคดีในห้องของการอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหลังศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยว่านายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอาศัยอยู่ในบ้านพักหลวงโดยแนวร่วมผู้ชุมนุมครับก็มาจับจองที่นั่งตั้งแต่ช่วงก่อนพบค่ำเพื่อรอฟังการปราศัยจากแกนนำในคืนนี้ซึ่งเชื่อว่าวันนี้เป็นการปราศัยใหญ่ที่จะได้เห็น ทิศทางและก็การเคลื่อนไหวปฏิกิริยาของผู้ชุมนุมนับจากนี้ครับนอกจากนี้ครับยังมีสีสันและก็การแต่งตัวเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย นอกจากนี้ครับก็ยังมีกลุ่มแนวร่วมที่มาร่วมสนับสนุนเสบียงครับจากคณะลาบต้านรัฐประหารครับวันนี้คณะลาบนั้นได้มาโชว์การลาบสดๆครับเป็นลาบเนื้อนะครับที่ทำให้รอแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมชุมนุมได้นั่งรับประทานก่อนที่จะเรียกได้ว่ารอแกนนำเป็นการทำลาบแจกจ่ายกันสดๆกินรอแกนนำในค่ำวันนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าเห็นแล้วเป็นตาแซ่บเป็นอย่างยิ่งครับ จนถึงขณะนี้ครับแกนนำใหญ่ที่หลายๆคนรอฟังอยู่โดยเฉพาะแนวร่วมยังไม่ขึ้นเวทียังคงเป็น บรรดาผู้ที่อยากจะขึ้นมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่อกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำวินิจฉัยในวันนี้ซึ่งวันนี้ครับจะเห็นได้ว่าการจัดการของผู้ชุมนุมนั้นเป็นไปอย่างมีระบบระเบียบมีจุดปฐมพยาบาลมีจุดแสดง เรื่องราวของอาหารการกินที่จะต้องเป็นเสบียงสำคัญของการฟังการปราศัยใหญ่ในวันนี้ในช่วง สิบเก้านาฬิกาครับและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวจากห้าแยกลาดพร้าวในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณพี่หนุ่ยจักรเพชรด้วยนะครับว่าล่าสุด